สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือมจพ.ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน เพื่อต่อยอดอุตสาหกรรมก่อสร้างระดับประเทศค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรกิติชัยธนทรัพย์สิน คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กับนายมนตรีนิธิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจปูนซีเมนต์ของประเทศไทย ภายใต้บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาดูงาน การค้นคว้าวิจัย การพัฒนาสังคม และการพัฒนาทางกายภาพ เพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้และประสบการณ์ที่มีคุณค่าสำหรับนักศึกษา ตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมวิศวกรรมในประเทศไทย การดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงในแต่ละโครงการ ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะผู้บริหารทั้งสองฝ่าย มีระยะเวลาดำเนินการแห่งการลงนามในครั้งนี้จำนวน สาม ปี ทั้งนี้บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนหรือ เอส ซี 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 เป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รายใหญ่ของประเทศไทย และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาอุตสาหกรรมก่อสร้างของประเทศ ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต นอกจากนี้บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน ยังมีการสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยนักศึกษาระดับปริญญาตรีของมจพ.จะได้รับประโยชน์สูงสุดสำหรับการฝึกงานในรูปแบบการปฏิบัติงานจริงของบริษัท และสามารถต่อยอดในการออกไปประกอบอาชีพจริงได้อย่างดีในอนาคต
ก็เป็นความร่วมมือกับ บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือทางการด้านการวิจัยด้านการฝึกงานนักศึกษารวมถึงการ การรับสมัครงานของนักศึกษาที่ไปทำงานที่นั่นนะครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกับภาคเอกชนที่เป็นประโยชน์ต่อคณะต่อนักศึกษาเองนะครับที่เราจะมีความร่วมมือในวันนี้ครับ จริงๆเรามีการร่วมมือกันมานานแล้วนะครับมามาหลายปีแล้วนะครับก็คือค่อนข้างใกล้ชิดสนิทสนมนะครับอย่างเมื่อกี้ก็คืออย่างนักศึกษาของภาควิชาวิศวกรรมโยธาของเรา ก็ไปทำงานที่ปูนซีเมนต์นครหลวง สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับก็คือถือว่ามีความร่วมมือกันใกล้ชิดรวมถึงงานวิจัยต่างๆนะครับที่อาจารย์ ทางภาควิชาที่ทำวิจัยร่วมกันพัฒนานวัตกรรมต่างๆร่วมกันครับผม
บริษัทที่เราทำหลักๆอยู่เนี่ยคือทำเกี่ยวกับธุรกิจปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็ที่ธุรกิจใกล้เคียงก็จะมีคอนกรีตผสมเสร็จนะครับน้องๆจากทางฝั่งของพระนครเหนือเองที่ไปเนี่ยก็หลักๆก็ทำงานอยู่ในสองส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งในส่วนที่อยู่ในทางฝ่ายขายเองทางฝ่ายเทคนิคแล้วก็รวมถึงทางฝ่าย production นะครับก็หลากหลายครับแล้วก็ก็ภูมิใจแทนทางฝั่งของพระนครเหนือนะครับอาจารย์ที่ผลิตบุคลากรดีๆนักศึกษาเก่งๆนะครับแล้วก็ไปทำงานแล้วก็เติบโตในสายงานครับคือนักศึกษาที่นี่เนี่ยเป็นคนที่ผมดูแล้วก็คือเก่งในเรื่องของการปฏิบัตินะครับคือองค์ความรู้จริงๆเนี่ยแต่ละมหาลัยเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่เวลาในการทำงานจริงๆในภาคปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราคิดได้เราก็ต้องทำได้ด้วยนะครับ